สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Miw Jydaa ค่ะ
Da.Ddy ครับผม
LUMZUM ครับผม
ก็พวกเรามาจากค่ายเพลงชื่อว่า Gashopper ค่ะ
อืม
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 อ่ะเล่าหน่อยครับโปรเจกต์นี้ที่กลับมารวมตัวกันได้ยังไงครับมันในค่ายเพลงนี้
อ่า
ที่จริงคือมิวได้รู้จักกับล่ำก่อนเมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วค่ะ แล้วก็ล่ำเป็นโปรดิวเซอร์อยู่แล้ว
อืม
มิวก็มีความฝันที่อยากจะเป็นแบบนักร้องอะไรอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำเพลงด้วยกันช่วงนั้น
อ่าฮะ
แต่ว่าเป็นแบบเพลงแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ครับ
อีกไม่นานดีๆก็คือกลับมาจากที่ประเทศอเมริกาพอดีจากการเรียนที่นั่น
อืม
พอกลับมาปุ๊บเราก็เห็นว่าแบบอยากลองมาทำค่ายด้วยกันดูก็เลยชวนทุกคนมาทำค่ายด้วยกันค่ะ
เท้าความก่อนว่าดีๆเป็น
ดีๆเป็นน้องของ
อ่า
LUMZUM ค่ะน้องชายแท้ๆค่ะ
อ่า
อ่าครับผม
อ่าใช่แท้ๆเลย
<laughs>
เป็นธุรกิจครอบครัว
อ่าธุรกิจครอบครัว
ใครหล่อกว่ากันคะ
เออ
อ่าฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้หมดเลย
อ่า
ได้หมดเลยเออ
ครับ
อ่ะก็คือมีความกับความพิเศษของ EP ใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวไปด้วยก็คือ Love Path
Love Path ค่ะ
ครับ
มันมีความพิเศษอะไรยังไงบ้างเธอ
EP นี้ก็เป็น EP ที่มิวทำกับดีๆ2คนนะคะแล้วก็
อ่า
อืม
เป็น EP เกี่ยวกับเส้นทางของความรัก เราก็จะนำเสนอความรักมุมมองความรักที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ก็จะมีตั้งแต่แบบเศร้า มีทั้งแบบสุขเป็นได้แค่เพื่อนเป็นแค่ของเล่นหรือว่าการรักที่แบบรักหลาย
อืม
อืม
คนรักแบบหลายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบหลายๆอย่างด้วยกันก็เป็นครั้งแรก เป็น EP แรกของค่ายนี้เนาะ
EP แรก
อ่า
ใช่เป็น EP แรกของค่ายนี้ด้วยค่ะ
EP แรก
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำงานร่วมกันแบบ3คน ก็คือมิวกับดีๆร้อง
อืม
อืม
รวมถึงแต่งเนื้อด้วย แล้วก็ LUMZUM เป็นโปรดิวเซอร์ทุกเพลงค่ะ
โปรดิวเซอร์อ่าฮะเอาประสบการณ์อะไรตอนไปอยู่อเมริกามาใช้บ้างไหมกับการทำงานใน
ครับ
EP นี้
ไม่ค่อยนะครับ
อ่า
เออ
คือเราไปเรียนแบบมัธยมปลายไงครับก็เลยแบบ
อ่า
อ่า
ไม่ได้ตรงอาชีพขนาดนั้น
อืม
อืม
ใช่
ที่EP นี้มีความพิเศษยังไงฮะอ่าโปรดิวเซอร์นิดนึง
เออมาดูก่อนเออ
เอ่อ
มาดิวก่อนโปรดิวเซอร์ก่อน
ที่จริงมันก็คือความแบบความเป็นตัวตนของทั้งสามคนแล้วมาหาจุดตรงกลางอะครับก็คือเราใช้เวลานั่งเถียงกันอยู่แรมปีเหมือนกันแล้ว
อ่า อ่า
อืม
กว่าที่จะหาจุดตรงกลางเจอว่าเออมันมีความเป็นตัวตนทั้งสามคนอยู่ใน EP นี้ทั้งหมดเลยทุกเพลงอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ด้วยสไตล์ที่มันค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับ EP นี้ครับทำให้มันแบบ
อืม
แอบรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับพวกเราเนาะแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราทั้งสามคนเนี่ยถูกใจทุกๆเพลงด้วย
อืม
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 นานไหมอะกว่า
ครับผม
อืมอืม
ใช้เวลาถกเถียงกันนานไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้
โอ้ย
โอ้
เออ
เอาเป็นขั้นตอนเลยแล้วกันนะคะคือ
อ่า
อืม
เริ่มแรกเนี่ยมิวกับดีๆ2คนจะไปหาเพลงกันก่อนว่าเราแบบอยากทำเป็น
อืม
feel ไหนแนวไหน เพลงนี้อาจจะออกแบบกึ่ง R&B ไหม
อืม
เพลงนี้ออกแบบ City Pop ไหม เพลงนี้ออกแบบยังไง
อ่าฮะ
พอเราไปหามาได้ปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ยเริ่มแต่งเลยค่ะ
อืม
อืม
แต่ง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 ไปหา beat มาลองเป็นคอร์ดนี้นี่แต่งแต่งเลือกกันเป็นเกือบ20เพลง แล้วก็คัดมาเหลือ5เพลง พอ5เพลง พอ5 เพลง
ห้าเพลง
ห้าเพลงโอ
ปุ๊บ
ปุ๊บ
เคเลิศ
สองคนนี้
เออ
ก็ไปเถียงกับคนนี้ต่อ
เอาอีกเพลงคนนี้ต่อ
เออ
เถียงเป็นทอดๆค่ะแบบเถียง
อ่า
อ่า
ต่อว่าเราอยากได้แบบนี้แล้วเขาก็จะมีมุมถนัดของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบนี้เออ
อืม
อืม
ใช่บางอย่างที่แบบเราอาจจะไม่ได้รู้ในมุมของโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็จะแบบเป็นคนเติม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 ให้ค่ะ
อืมด้วยความ
อ่ะในฐานะโปรดิวเซอร์เรา grooming ยังไงคะ
ยังไงนะครับ
ในฐานะโปรดิวเซอร์เรา grooming ยังไงจากในไอเดียของเขาทั้งหลายที่นำมาเสนอเราเนี่ย
ที่จริงก็พยายามจะเก็บทั้งหมดเลยผมพยายามที่จะไม่ปรับไม่ไปยุ่งอะไรกับที่เขา create มาแต่พยายามจะเติมส่วนที่พวกเขาขาดกันมากกว่าครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ใช่เพราะว่าบางทีผมก็เข้าใจว่าความ artist ความศิลปินเนาะมันก็จะอยากจะสื่ออะไรที่ตัวเองอยากจะสื่อออกไปให้ได้มาก
อืม
มันพุ่งมัน
ที่สุดนะครับ
อ่าฮะ
พุ่ง
ใช่ครับ
เออ
ก็ต้องแบบรักษาความรู้สึกของทั้งคู่เอาไว้ด้วยที่มันเป็น feel ดีๆไว้ในเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะถ้าเปลี่ยนมากเกินไปก็จะเสียตัวตนไปเยอะเกินไป
เออ อืม อืม อืม
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
อย่างด้วยความที่เป็นพี่น้องกันมันทำให้การทำงานมันยากหรือง่ายขึ้นยังไงบ้างคะ
ยากขึ้นไหมอ่า
ที่ความเกรงใจพวกเราค่อนข้างเอาตรงๆค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เกิดอะฮะ
เออ อืม
พอเถียงกันมันก็เต็มที่อะ
จะว่าง่ายมันก็ง่ายตรงที่แบบมันเข้าใจกัน
อ่า
อืม
แต่ว่ามันก็ยากตรงที่ว่าความเป็นพี่น้องมันก็แบบกระทั่งกันบ่อยอะไรอย่าง
อืม
อ่า
เงี้ย
เออใช่
ปะทะกันบ่อย
แสดงว่าโปรเจกต์นี้ปะทะกันเยอะนะคะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
ทุกวันครับ
เออ
เรียกได้ว่า
ตัวคนกลางยังเป็นไงบ้างคนกลาง
ทุก process การทำงานค่ะ
เออ
ตั้งแต่เพลง
อืม
เขียนบทไม่ค่อยเนาะ
เขียนบทไม่ค่อย
เขียนบทไม่ค่อย อันนี้ทำคนเดียวไง
อืมเกี่ยวกับไม่ค่อย
MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆแบบ process
อืมอืมอืม
อืม
เขียนเนื้อทำเพลง MV ก็คือทุกอย่างกระทบกระทั่งกันหมดค่ะ
แต่ก็ผ่านมาได้ดีนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ฮะเออ
ใช่ครับ
แต่ก็ผ่านมาด้วยดีค่ะ
เออกับไปเลยอ่ะ กับไปเลยเพลงที่ปล่อยไปกับ feedback เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆ MV เราปล่อยไป3เพลงแล้วครับ
อืมอืม
เพลงล่าสุดนี่คือเพลงของเล่นซึ่ง ปล่อยไปประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ก็ ค่อนข้างพอใจกับผลตอบรับที่ได้มานะ
อืม
อืม
ครับก็คือไม่แพ้เพลงอื่นเลย
อืม อืม
ที่ปล่อยไว้
อืม
คือใน
ใช่
EP อัลบั้มนี้มันจะมีทั้งหมด5เพลงถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มีเพลงช้ากี่เพลงเพลงเร็วกี่เพลงอ่ะ
ที่จริงมันจะไม่ได้เชิงออกช้าไปเลยมันจะออกเป็นแบบปานกลางมากกว่าเพราะว่าโดยตัว
อ่าฮะ
EP นี้แล้วเนี่ย5เพลงก็คือกะว่าจะทำให้ทุกคนแบบสามารถแบบ
อ่า
ยกได้
โยก
อืม
แบบ move ได้อะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดช้าที่สุดน่าจะเป็นเพลง
ได้โยกตามได้
Close Friend ค่ะ
อืม
อืม
งั้นต้องไล่เลยฮะเพราะตอนนี้มันเป็นเปิดมาในซิงเกิลที่3ใน EP นี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
ซิงเกิลแรกคือซิงเกิลอะไรซิงเกิลที่2ยังไงเล่าเลยค่ะ
ได้ค่ะซิงเกิลแรกก็คือชื่อว่านั่งชิลๆนะคะก็จะเป็นเพลงแบบชิลๆก็แบบเกี่ยวกับแบบว่าการแบบแอบรักคนนู่นนี่นั่นเออฉันจะพาเธอแบบไปชายหาดนะเราจะไป
อืม อ่า
อ่า
ฟังเสียงคลื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
เออค่อนข้างที่จะเพ้อๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็น
อืม
อืม
เพลงนั่งชิลๆค่ะ
อ่า
ครับ
ก็ตอนนี้ล้านวิวแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะล้าน
อืม
อ่า
วิวแล้วค่ะตอนนี้แล้วก็เพลงที่สองชื่อว่าเพลง
ซิงเกิล
Close Friend ค่ะก็จะเป็นออกแบบว่า
รถเพลง
R&B หน่อย เพลงนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเกี่ยวกับการ
อืม
เป็นได้แค่เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าแค่เราเป็นได้แค่ close friend ของเขาเป็นได้แค่ close friend ใน IG ของเขาเป็นมากกว่านั้นไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายเพลงนี้ที่
ใช่
ของเล่นเออ
เพิ่งปล่อยออกมาของเล่น
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเล่าที่มาที่ไปของเพลงนี้ลงลึกรายละเอียดกันนิดนึง
ต้องให้ดีๆแล้วล่ะ
จริงๆมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับการที่เราไปแอบชอบคนที่เขาชอบเล่นกับความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
อ่า
เขาเล่นกับเราเบื่อๆเขาก็ไปหาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เอ้ย
เออ
มันก็เราของเล่นเนาะ
เออ
ก็
เออ
จะบอกว่าประสบการณ์จริงมันก็ไม่
ไม่เชิง
100%แต่ว่าก็แบบมีส่วนด้วยอะไร
อืม
อืม
อกหักบ่อยค่ะคนนี้
เอาหาบ่อยจริงเหรอสองคนต้องหาบ่อยเหรอ
เอ้ย
ค่อนข้างจี๊ด
เออ
เออ
มาถึงของโปรดิวเซอร์หน่อยความยากง่ายของเพลงนี้อะจากผ่านสองซิงเกิลมาเป็นซิงเกิลที่สามอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม เออ ที่จริงเพลงของเล่นเนี่ยเท่าที่จำได้เนาะครับจำได้ว่าเขาสองคนค่อนข้างจะ คิดมาให้แล้วว่าเขาอยากได้อะไรกันครับ
อืม
แล้วคราวนี้การทำงานของผมก็จะยากตรงที่ว่ามันจะต้อง fix ไปตามที่พวกเขาอยากได้
อืม
อย่างเขาอยากได้คอร์ดแนวนี้อยากได้ดนตรีแนวนี้เขา
แบบนี้
fix มาเลยว่าเป็น city pop แต่อยากให้ mass ด้วย คือเอาสองอย่างที่มันตรงข้ามกันแล้วบอกอยากให้มันอยู่ด้วยกันนะครับ มันก็เลยแบบก็ต้องหาวิธีมารวมกันให้ได้
อืม อืม เนาะจนกระทั่งออกมาเป็นเพลงเนาะเออตอนนี้ปล่อยไปแล้วเอาดูได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างคะโท
เพลงอ่ะ
เพลงนี้นะคะชื่อว่าเพลงของเล่นค่ะก็สามารถไปดู
ตัว MV
MV นะคะได้ที่ช่อง YouTube Gashopper ค่ะ
อืม
GASHOPPER ค่ะแล้วก็ฟังได้ทุกๆสตรีมมิ่งแล้วค่ะ
อืม
อืม
อันอย่างตัว MV นิดหนึ่งลงลึกในตัว
MV
MV นิดนึง MV
ได้ค่ะ
ครับ
ไอ้นี่จะสื่ออะไรฮะนำ
คือ MV มิวเป็นคนไม่ได้เชิงเขียน storyboard ทั้งหมดเองนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบเกริ่นๆว่าแบบเราอยากได้แบบเป็น
อ่า
feel ไหนมิวก็จะเป็นแบบอยากได้ออกแนวแบบยุคแบบเก่าๆหน่อยยุค
อ่า
อ่า
90หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากได้แบบถ่ายในโรงเรียน
อืม
อยากได้เป็น feel แบบวัยแบบมัธยมปลายใช่ค่ะแล้วก็
ยมลายอ่า
มี scope ให้พี่ๆเขาแบบนิดหน่อยๆแล้วก็เหมือนพี่เขาก็ไปเขียนเล่าเรื่องต่อกัน
อืม อ่า
อืม
ครับ
แต่ก็
เล่นเอง เล่นเอง
เล่นเองด้วยค่ะเล่นเองด้วยแล้วก็มีพระเอกกับนางเอกด้วยเหมือนกันค่ะใช่
ด้วย ด้วยอ๋อเล่นร่วมเล่นด้วย
อืม
พระเอกก็จะเป็นคนชื่อเฟิร์สภูดิตค่ะส่วนนางเอกชื่อว่าแพลเน็ตค่ะ
อืม
นี่ใครเป็นคนชูทำพระเอกใน
หนูค่ะ
เออเออ
หนูเป็นคนชุดหนูเป็นคน ตอน <laughs> เล่านิดนึง
อ่าแล้วนิดหนึ่งแล้ว
คือก่อนวันถ่าย MV 1วันนะคะก็คือโดนทางโรงเรียนที่ทาง
อ่า
production ติดต่อไป cancel
อ่าอ๋อ
ก็เลยต้องวิ่งหาโรงเรียนใหม่ภายใน1วัน
เออ
อืม
มิวก็เป็นคนวิ่งหาโรงเรียนเอง <laughs> ภายใน1วัน
เออเออ เอ
<laughs> ใช่แล้วก็แบบเข้าไปถ่ายเลย
อ เออ
ครับ
เหนื่อยค่ะ
คาดหวังไหมฮะกับ EP อัลบั้มนี้
อื
โอ้
อันนี้ตอบยากเลย
อืม
คือเราก็คาดหวังแต่ก็ไม่อยากคาดหวังเยอะ
อ่า
เออเออ
อ่า
อืม
คือจริงๆก็อยากให้มันไปแบบไปให้สุดแหละแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ก็เราก็พอใจ
ใช่อยากให้มันไปได้ ก็ไม่เป็นไรใช่ค่ะเพราะว่ายังไงเราก็ยังแบบทำเพลงออกมาเรื่อยๆอยู่ดีค่ะ
อ่า
ใช่
แต่ยังเหลือสองอีกสองซิงเกิลนะใน EP อัลบั้มนี้เพราะปล่อยมาสามเลยอีกสองเพราะทั้งหมดมีห้านี่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ว่า
อืม
ใน EP นี้เราจะเหลือแค่ MV เป็นเพลงเดียวค่ะ
เอาเพลงเดียวอ่ะ
อีกเพลงหนึ่งจะไม่ได้ทำ MV ค่ะ
MV อ่า อีกสองเพลงแนวเพลงจะเป็นยังไงฮะเหมือนเดิมไหมฮะหรือยังไง
จริงๆเราปล่อยลงมาที่ Spotify ทั้ง5เพลง
อ๋อปล่อยมาแล้วตั้ง
อืม
ใช่
ห้าเพลงแต่ยังไม่ได้ทำเอามาทำ MV
ใช่ ใช่
ใช่
สองสองอีกสองเพลงก็จะแนวคล้ายๆกับของเล่นอาจจะออก city pop หน่อยแต่ว่าจะ city pop จ๋ากว่าเดิมเนาะ
ว่าอ่าฮะ อ่า
อืม
ส่วน
สองเพลงที่เหลือชื่อเพลงว่า
ติดตลกกับMulti Love ค่ะ
Multi Love
มาถึง Love อ๋อ
ครับ
มี
Multi
เนเน่
มีน้องเนเน่
อันนี้มาอ๋อมา
ใช่
ใช่
collab ด้วยเหรอ
ใช่มา collab ด้วยค่ะน้องเนเน่
อ่าฮะ
นัทวรัน เนเน่นัทวรัน
NWR
ใช่เนเน่เนเน่นัทวรัน
อืม
นานนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะน้องก็มา collab ด้วยในเพลง Multi Love
อืม
อืม
โอเคงั้นให้ฝากเลยค่ะกับ EP นี้
กับ EP นี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ EP
ใช่
อืม
ค่ะยังไงก็ฝาก EP นี้ด้วยนะคะ ทุกๆเพลงที่ทำออกมาทั้งหมด 5 เพลงนะคะ ยังไงก็ฟังได้แล้วใน
ไป
1 2 3
สองสาม
เออ
ฟังได้แล้วในทุกๆสตรีมมิ่งนะคะ แล้วก็3เพลงที่ปล่อยออกมาที่มี MV แล้วนะคะ ก็จะมีชื่อว่านั่งชิลๆมี Close Friend แล้วก็เพลงล่าสุดของเราเลยคือของเล่นนะคะ
อืม
ก็สามารถไปฟังได้นะคะที่ช่อง YouTube Gashopper ค่ะ
อ่าโอเค
ครับอืม
ถ้าหากเธอไม่รับรัก ฉันก็จะไม่รักละ ต่อไปไม่ต้องทักนะ ฉันไม่ใช่ของเล่นใคร เธอทำแบบนี้มันดูเหมือนคนใจร้ายจะเกินไปไหม อ้าวอย่าเล่นแบบนี้นะเธอ
อืม
เอ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
เสียงดีเสียงดีเสียงดี
ขอบคุณครับ
เลิศ
เลิศ
ขอบคุณค่ะ
เกิด กระพริบตาได้ค่ะเธอมันเป็นภาพนิ่งเอ้ยมันเป็นเคลื่อนไหว เออมองตรงมองตรงก่อนค่ะไปเออ สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ เออบอกให้ลงมือ ทำไงนะแม่ เออแบบนี้ว้ายคุณผู้ชม เลิศเกิน ทั้งสามคนมามอง
โอเค
ตรงนี้ด้วยเธอ